ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สาวเป็นแมง 589 ที่เคารพรักทุกท่าน แล้วก็พี่น้องแฟนเพจช่องโซ่ อรรถพล คนท่าลี่ อ่ะ วันนี้มาหาเห็ดไคนะครับเนาะ มื้อนี้ 22 พฤษภาคม 2565 นะครับเนาะ เห็ดไคนะครับ มื้อนี้ออกเยอะเต็มทอแล้ว ผมแบกบ่ไหวแล้วครับ หนักจัง มื้อนี้นะ ครับ ทอใหญ่นะครับเนาะ นี่เห็ดผึ้งนะครับเนาะ อย่า ครับ โอ้ มื้อนี้ออกหลาย มื้อนี้สะพายเป้จนหนักเลยนะครับเนาะ สะพายตะกร้าเห็ดนะครับ พอดีแฟนผมฮ้องอยู่ข้างบน น่าจะมีเห็ดอยู่ข้างบนนี้ครับ เดี๋ยวย่างก่อนครับ เพิ่นฮ้องซักๆ อยู่ข้างนี้นะครับเนาะ เพิ่นน่าจะพ้อเห็ดไคหลาย โอ้โห
ขึ้นไปนู่นเลยนู่นน่ะ
เอาละครับ ดงเจอดงแล้วครับ ดงเห็ดไค นี่ โอ้ คักแท้ครับเพีย เห็ดไคล้วนๆ นะครับเนาะ แม่นเบิดเลยครับเพีย วันนี้พี่ถ่ายรูปก่อนเด้อ โอ้โห หลายจังครับ พี่น้องเอ๋ย เบิ่งเอาครับ แม่นเบิดครับเพีย เดิ่นเดียว เห็ดไค เอา เดี๋ยวผมเก็บเห็ดก่อนนะครับเด้อ ฝากกดติดตามคลิปด้วยนะครับเด้อ